สวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดีอีกเช่นเคย สวัสดีสู่ตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบนะครับกับช่องงัวแดงแรงฤทธิ์ครับ
ไปงามตัวนี้
บรรยากาศมื้อนี้ครึ้มนะครับหนาวพร้อมทั้งครึ้มทั้งหนาว พี่น้องเอ้ยจักแนวได้ดอกหนาวเดือน6ออกใหม่นะครับ พอกันคือเก่านะครับตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบครับมื้อนี้วันที่4พฤษภานะครับจะพาไปชมราคาควายนะครับพี่น้อง เอานะครับเบิงควายตัวแรกนะครับภูพ่อ
เออควายผู้
ราคาเท่าไหร่
ราคา35,000
35,000ครับควายผูเด้ออายุหลายวันไหนพ่อ
อายุ2 ปี
2 ปีขาใหญ่แห้งเดินนะครับพี่น้องขาใหญ่ควาย2 ปี ผูพกหางงาม สูงมาถึง130ครับ127 28นี่แหละใกล้ๆถ้าเย่งก็หอดนะครับ เนี่ยตัว หน้าตาครับเขา เข้าไม่เด้อนะครับ ขวัญบ่มีครับ
ขวัญเข้าห้องดีขนาดนี้
งามดีอยู่
ขวัญเข้าห้องงามคือหยัง
แข้งขาเนื้อโต 35 2 ปี งามอยู่นะครับพอซื้อไปเลี้ยงอยู่บ้านได้ละพ่อ
อยู่โขงเจียม
ครับใส่เบอร์ให้เพิ่นนะครับ
0610318407
ของเจียมเด้อนะครับค่อยผูหน่อยๆงามๆซื้อไปเลี้ยงไปใส่หญ้า อันย่ำ เกี่ยวเขากับขายคารถเกี่ยวพอดี
แม่น
ขอบคุณครับพ่อ
ตัวนี้ไม่ม่านได้
พญายแตะนะครับค่อยหน่อยคือเก่า
ค่อยใหญ่อยู่มันนี่
มันนี่มายักตัวพ่อ
หก
หกยังได้ยักตัว
ยังเบิด
เวทมนต์มาทำงานมาอย่างนี้
บัวเขาบ่ทันมาซื้อมาดูน
บ่ ใส่เราเวทมนต์จะเชื่อเรา
<laughs>
ใส่สองเทื่อว่าได้เข่าอ่ะ
ไอ้มันถือกโอ้ยมัน
เท่าไรละม่านยังไงนี่
ตัวนี้35,500อยาก
เนี่ย
หูนี่ม่านรับประกัน
โอ้ งามของเพิ่นอยู่เด้อนะครับ
ตัวนี้เถิกตัวนี้เถิก
35,500 แม่
มันหูได้นี่
ม่าน
แม่นี่
ประกันให้อยู่บ่ม่าน
ม่านประกันในรถตรวจพ่อ
ตรวจพ่อ โอ้งามนะครับ130ถึงเนาะความสูง
บ่ได้วัด
อ่างใหญ่ยาวดี
บ่วัดตะเสียมาแม่มาเอา
ถึงครับ130
คนเบิ่งแน่ อีหลายยอ
งามของพ่อเพิ่นอยู่หางพี่ล่ะ
นั่น ตัวเถิกน้อยนั่น เบิ่งคักๆตัวแม่นี่มันสิได้ขายบ่ดอกดอกหางรับประกัน
หางบ่ดอกนะครับกกหางใหญ่
เบิ่งเอางามถึก
สาวท้องแรกทับโต130ความสูงอ่างใหญ่ยาวดี
หูเลย
หน้าตา
หน้าตางาม
อ่องข้อ สามอ่อง
ตาแต้มแก้มจ้ำ
ชัดๆเลยเอา
ตัวเถิกตัวนี้
35,500เด้อ ขวัญหนามี
นี่ใต้ตานั่นขวัญ
ครับ
คูยางดีแบบงาม
ใส่ใต้ตา
แต่ตาตัวพี่กว่า
โอ้
<laughs> โอ้ย
<laughs> เท่าไรหน่อยๆนี่
ตัวนี้26,000ห้องโอ้ย5,000ซะ
เนี่ย
25,000ซะตัวผู้นี่
ตกลงกับหัวใจเจ้าของเราวะ
มาหันมาจริง
25,000งามๆนะครับ
ลดให้อยู่หรอก
โอ้
บ่ว่าหลายนะมันจังไก่ความจริง
งามดีเด้อนะครับ 25,000
โอ้ รถตัวผู้
127 28นี่ล่ะตัวผู้เด้อ
โอ้หูซ้ำ
จับได้บายได้ บายหำก็ได้
มันยานบักเอาโหล
บายหำก็ได้บ่พ่อ
บายได้เบิดแล้วบายหำบายหำไผล่ะ
บายหำคนจูงกันเนาะ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ เอออันนั่นตัวแม่สามตัว
น้อยๆครับซึ่งว่าท่านเป็น
หมดเป็นเดียวควายของก็ได้ปีหนึ่ง
งามดีอยู่
หูได้
127 28นะครับทรงงามสีสันแข้งขา
หู มาเอาเด้อควายน้อยเรียกเอาโลดนั่นนี่แม่ม่านก็มีนี่
อ่องข้อหน้าตา โอ้
นั่นควายน้อยน่ะตัวละ20,000กว่านั่น
สองเท่าไรตัวแรก
ตัวนี้ตัวละ25,000
ตัวนี้ดิ
ตัวนั้นทำกันตัวนั้น29,500 3,000บาท 3มา
ฟูลวดบ่
แต่กี่ว่าสิบ่รอดตัวนั้น
ฟูเบิดบ่
แม่ทั้งสาม
โอ้แม่สามเลย
เออมาเอาแม่ไม่ไง อัน บา 35,000 ตัวนั้น
แม่ทั้งสามสูงประมาณ120 หน่อยๆนะครับ
เออเบิ่งให้เราเนี่ย มาเอาไม่ไงมาต่อเอา
ไม่
มักตัวใด
ตัวนี้คือท้องใหญ่แท้นี่งามแท้
เออมันงามมันชอบกินยาเลย
สองเขาได้ก็
มาตั้งไว้30,000เพิ่นให้รอดสามมาหัน
แน่บางหันว่า25
95รอดก็รอด500 95
จังไหนบ่เข้าใจ
295 29,500 เออเข้าใจแล้วบ่
295 ที่แรกคือว่าซ้ำกัน25,000
25,000ม้วนสองตัวนี้
โอ้ยนึกว่ามันสามตัวว่าเซลตัวนี้ได้ว่าเซลเองนี่อยู่นี่
เออ บ่สองตัวโอ้สองตัวเดี๋ยวได้แล้ว25,000
โอ้ อ้าวไล่เรา25,000เด้อนะครับ
เออ
แม่งามๆคือกัน
เอาตัวเดียวก็ขายสองตัวก็ได้
ตัวนั้น29500นะครับ
เออ
ตัวนี้ไล่ละ 25 แข้งขา
ไล่กันนะบ่ เอาบ่เถอะข่อยบ่เอาบ่
ความสูง
มาเถอะหน่อยมา
120ขึ้นนะครับ
ไม่ม่านได้หัน เออม่านรับประกันได้หัน
จับได้บายได้
30,000ปลาย
พญายแตะค่อยหน่อยคือเก่าแต่ว่าสียั่งบุนี่
ตัวนี้ผู้ โอ้ ตัวนี้ตัวผู้ตัวนั้นตัวแม่
ใส่เบอร์ได้พ่อ
แม่ม่านรับประกันม่าน
เบอร์โทร
086
ครับ
257 8413แม่นบ่ล่ะหึ บ่ผิดบ่ล่ะ
อ้าวแมน
บ่ผิดบ่ล่ะ
นั่นละพญายแตะค่อยหน่อยนั่นละครับ
เออควายใหญ่ควายใหญ่มื้อนี้
ผู้ คุณแห้งเนาะตัวนี้
คุณแห้งเบิดมันเป็นตัวผู้
เฟียได้บายได้
มันคาถือ
โอ้ขอบคุณครับว่า
เพิ่นนิยมแต่ตัวแม่
บ่นี่ผมเฟียหลังมันเลยนี่
โอ้ได้ซื้อเอาแม่ล่ะแม่ม่านนั่น เอา4,500ที่30,000
น่ะ
รับประกันรับประกันดอก
อ้าวนะครับ ใครบ่เคยเห็น พอดอนแม่ดำนะครับ พอน้ำแห้งนะครับออกดอนเลย เท่าไหร่ไอ้
57ครับ
เพิ่นห้องไปหา17ลูกแรกมั้งนี่ ลูกแรกนะครับ57เอา แม่สาวลูกแรกพอดอนลูกดอน130ได้นะครับแม่มัน
ครับประมาณโดยประมาณนะครับ
หางครับ แข้งขาบ้านได้แล้วพุ่นน่ะ
ตะการครับ
ยุทธการเดินนะครับ จ่ายลูกดอน ลูกงามเด้อนะครับ ลูก บ่มีกาดำเลยเนาะลูกมันนะครับกาสีดำบ่มีเลยบ่ได้สีของพ่อเลยนะไอ้บ่ได้สีของแม่เลย
ครับ
ออกพ่อล้วนๆเลยลูกมันนี่ กำไรอยู่นะผมว่าบ่โดนแต่ได้น้ำลูกมันนี่ล่ะ
ครับแมนอยู่ครับ ครับได้น้ำลูกนี่แหละ
ครับ
อาศัยลูก
เขาแก้วอย่างดีเล็บกับแก้ว โอ้57นะครับ
พ่อไปทิ้งไว้อยู่แล้วครับ
พอรุ่นพอไปอยู่
ครับพ่อหลุนพ่อไปอยู่
ลูกมันนี่ใหญ่มากครับ ซ้ำปีหนึ่งนี่นะก็มีละ30,000หรือขึ้นก็นั่น
แมนครับ แมนครับ
งามเดินนะครับลูกมันแข้งขาใส่เบอร์เนี่ย
087ครับ4044889ครับ
บ้านได้ครับอยู่ตะการเนาะ
ตัก ครับผม
มีแค่ตัวเดียววะ มีครบเดียว
มี อีกสองครับ
เท่าไรตัวใหญ่ๆนี่
ตัวนี้ว่า 8,000 ครับ28
โอ้ใหญ่คือกันนะครับ28ตัวผู้
ครับ
130เกือบถึงนะครับ127 28หรือ130พุ่นละ
สูงครับสูงอยู่
สูงนะครับ
ครับครับพี่สูง
พุ่นบักสูงเลยขาครับ
แข้งขาใหญ่ครับ
บักใหญ่เลย โอ้ พิจากก็หางบ่ค่อยใหญ่ตัวนี้เด้บ่เนี่ย
ตัวนี้ว่า 9,500 ครับ 29,500
295ไล่เลี่ยกัน งามทั้งคู่อยู่นะครับสีสันมัน
ครับ
สีทองเลย
หนังดีสุดโตครับ
อายุหลายวันนี้หัวหน้า
ปฏิปีกว่าครับ
ปีกว่าทั้งสองเนาะ
ครับผม
เอามักโทรหาบันเดอร์นะครับตะการขอบคุณครับหัวหน้า
ครับ
ขอราคาครับไอ้
เปิดไว้58,000ครับ
ผู้ใหญ่
140
เอาความสูง เบิ่งครับ ข้อ ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่อง เอาให้เบิ่ง ถุงเท่า กระดิ่งขาวจะแถมบ่แถมถามเอานะครับ
<laughs>
แข้งขาใหญ่ดีนะครับสูงเงา ว่าสวดส่งได้ ไปเหตุพอพันธุ์ได้เด้อนะครับ เสริงเป็นอันสมเป็นแล้วเนาะ
แมน
สมเป็นเสื่องเป็น คนขายว่าถามดอก เป็นอยู่ดอกคนขาย
<laughs>
ห้อง บ่ทายบ่ของมันไดงะงะพอแล้วแล้ว ใส่เบอร์ในห้องนะ
088
ครับ
347 2781ตะการครับ
บ้านครับ ตะการเนาะ มักโทรหาต่อรองเอานะครับมัก ควายใหญ่ๆข้อตันๆส่งดีๆ เฮ็ดพอพันธุ์ได้นะครับ บ่มีเสื้อใหญ่บ่
บ่ครับ
เอาให้เบิ่งหน้าก้มลงจังหน่อยนะก็ได้นะ ขุนอยู่เด้อนะครับ สองขวัญ เอาขอบคุณครับ ว่าราคามากกันนะ
ครับ40,000 บาทครับ
ทวน
ครับผม
แม่สาว
ครับบ่ท่านได้แขวครับ
บอลเด็กแค่อ่องข้อหรือมันจะเอาซอกขีด
ครับ <laughs>
โอ้อ่องข้ออยู่ ว่ามันเอาซอกวาดมา เนื้อตัวครับ130ถึงเด้อนะครับ บ่หันของสนามนะครับมาทีแรก ตื่นๆจังหน่อย หางงาม บ่มีดัง
ครับผมรับประกัน รับประกันตำหนิทุกอย่าง
โอ้ส่งดีอยู่นะครับแม่สาวหน่อยงามๆยังบ่สูงสมเนาะ
ครับผมกำลังขึ้นพอดี
กำลังขึ้น
ครับ
คือคนขายเลย
<laughs>
ใช้เบอร์นะครับเบอร์ ครับ
094-369-8529ครับวลินครับผม
ยุวรินเด้อนะครับมักโทรหาต่อรองห้องไป40เต็ม
ครับ
130ถึงนะครับ แม่สาว งามดีขอบคุณครับคุณอา
ครับผม
เท่าไรคุณอา
28ครับ
ฮะ
28
28,000
ครับ
บ้านได้ครับ
บ้าน น้ำคังครับอำเภอเดชครับ
ผู้บ่
โหครับ
มันก็เท่าแท้
เถามันยังเก๋าครับ
ฮะ
มันเก๋าครับมันมาเถาดอกควาย3 ปีครับข้อวันขึ้น
เท่ากล้วย3 ปี
ครับ
มันสมเป็นเสื่องเป็นอยู่วะ
เรียบร้อยแล้วมันหันหลังใหายรีบเมฆหล่นแล้วเวทมันนี่เสื่องไว้มันมือสัตว์สามมันก็ของมันนี่เสื่องกล้วยตัวนี้
โอ้
มันมือสัตว์สาม
อย่างคักเลย ห้อง28
<laughs> ครับอ่อง28ครับ
ดากมันก็แหลมแท้
ถ้าขายบ่ ให้เท่าไรให้มาบางทีพอให้ผู้สาวผู้ขายก็อย่างไร 28นะ
เนี่ย
ว่ามันดูผมรูปลอย
บ่ได้รถดอกเช็ดใบเอาเงินเลย
บ่ย่อม 7,000พอซื้อว่านี่เอ้าเสือกนี่ใจว่านี่
โอ้ยนั่นน่ะก็ซื้อ5,000ส่งไงหนึ่ง
ยังไงก็ตามเขาขายให้เจ้าข่อยวนขายก็จะเอาเมื่อไหร่เดี๋ยวก่อน
มันตำหนี้หลายอยู่ได้ไอ้
ตำนี้อะไร
หำเหี่ยว
มันก็บ่อ้วนเนาะ
ว่า
เดี๋ยวมันก็อ้วนเดี๋ยวก็มีดอกอ้วนหย่นๆเดี๋ยวมันก็เต็งตึงไปเบิดดอกครับมันอ้วนขึ้นมานี่
หำเหี่ยวเข่า
บ่เฒ่า
เขาติดขีดตม อ่องข้อเขาแท้หรือวาดมา
ของแท้
แท้อยู่อ่องข้อ
ส้ม
28
28
พอซื้อไปให้ไม่เท่าจุงเล่นอยู่
ครับ
เนาะ
ลอง
ข้าวง่ายอยู่ตัวละ
ครับ
ข้าวน้ำหอมอย่างดี
ข้าวน้ำหอม
โทรเบอร์โทร
เบอร์โทรร้านบอกกันนะ
ครับ 061
694
694
7730
7730บ้านใดหัวหน้า คำคัง เนี่ยเนาะ
ครับ
คำคัง
อำเภอเดชครับ
เดชเดินนะครับคำคัง
ครับ
130ขึ้น
ครับ
เถ่าจักหน่อยแต่ว่าเถ่าซ้ำคนจูง
ครับแมน
มักโทรหานะครับห้องถือกอยู่ 28ครับ
ครับ ครับครับ
คัน22แล้วมันได้ขายโหลด
แมนมันขายอะไรที่อาจารย์มันดูผมนี่
<laughs> ฮะ
ดูมันบอกว่าผมมีขายไว้ด้วยนี่
เอาผู้ใดบ่เคยเห็น เขาอันแทบสิกลมเลยนะครับเคยเห็นแต่งงลงข้างล่าง เกือบจอดกันนะครับตัวนี้ ห้องไปเท่าไรครับ
37,500ครับ
แม่เนาะ
ต่อได้ค่าว่าเนี่ย
แม่
ครับแม่ครับม่าน
3-4 ปัญหานะครับแม่ม่าน
7,500ครับ
จักเดือน
3 เดือนกว่าครับ
ประกันให้อยู่บ่
ประกันครับ
กันท้องเรียบร้อยตัวเท่าไรในท้อง
ใช่ครับ
ลูกเท่าไรในท้องครับ
<laughs>
บ่ฮู้
ครับ
บ่ฮู้คือกันนะครับแต่ประกันท้องให้สูง130ถึงนะครับ บวกหน่อยๆแข้งขาครับ
ครับ
หน้าตา เขาปลอดภัยครับ สิทธิศาสตร์ว่าต้องญาติมันงอเขาแล้ว สวดส่งได้อยู่เด้อนะครับ ใส่เบอร์มาครับพ่อน่ะ ครับ
0946033398
บ้านแน่นอน
พี่บูลครับ
พิบูลมังสาหาร เอาเบิ่งหน้าตาอีกรอบ นี่นะครับ บายได้เนาะคุณเชื่อง
ครับผม
จับได้นะครับ
ครับนะครับ
มักโทรหาเด้อนะครับย้ำราคาอีกรอบ
37,500
ราคา
ต่อรองได้ครับ
เข้าไปเด้อเด้อนะครับบ่ได้แพง กับควายแม่ทองประกันให้พร้อมขอบคุณครับน้องครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ ห้องไว้จะได้ละหัวหน้า
115,500ครับ
101,500
ครับผม
115,500
ครับผม
เอาคือหาหลายแท้ ลูกยัง
สาว ลูกป้ากล้วยครับ
โอ้ งามของเพิ่นเดินนะครับ จากตะแกไงคงเจียมนายกคงเจียม
แขวเพิ่งรุดเดียมเดียวนี่ครับนี่
เพิ่นบ่เล่นควายหน่อยเด้อนะครับเพิ่นมักควายงาม เอาเปิดโชว์เลย แถวหลุดไปเล่มหนึ่ง
แม่นครับ ครับผม
สูงหลายวันไหนครับ
137 38ครับ
โอ้ท้องบ่
ยั่งครับ ท้องว่างครับ
อายุหลายวันไหน
2 ปี 2 เดือนครับขั้ว26 เดือนครับ
โอ้ใหญ่เลยนะครับ ควาย26 เดือน เอาให้เบิ่งถ่าย กล้วยบ่
ครับผมกล้วยครับ
บ่มีใบบ่
มีครับ
ลูกกล้วย
ครับผมมีใบมีหลอดครับ
ลูกของกล้วยด้วยนะครับมีใบหลอดนะครับ
ครับผม
สมราคา งาม อ่องข้อ
ครับผม
บ่ได้เอาซอกขีดเนาะ
บ่ได้เอาซอกขีดครับ
ตาก็บ่ได้เอาแต้ม
ครับ แก้มก็บ่ได้เอาแต้ม
ของแท้ทุ่งเท่าเนื้อโต สะอาดสะอาด
ครับผม
เขาลงเงาให้แล้ว โอ้ใหญ่แห้ง สมราคาเพิ่นอยู่นะครับ หางมามีดอก
ครับผมรับประกันครับตลอดการใช้งานหาง
รับประกันยาวๆไปเลย
ครับตลอดการใช้งาน
80 ปี 80 ปีเลยบ่
80 ปีครับ
ห้ามขาย
แม่นครับ
<laughs> เบอร์มาครับ ท่านนายก ครับ
0910187401ครับ
โอ้ยขี่ได้วะนี่
ขี่ได้ครับหู
เอามันก็เชื่องครับแก
คือเต่านี่ครับควาย
จับได้บายได้โอ้งามแห้ง
มาเป็นรอยกับบ่ตื่นครับคนนี่มันหู
งามนะครับจับได้บายได้ ยังเหลืออยู่บ่อยู่คอก
แม่นครับ ย่างครับ
ยังตัวใดเนี่ย
ย่างแม่ลูกดูเขาดินก็ย่างครับ
โอ้เอา
ควายแคะก็มีครับ
โทรหาเบิร์นเดอร์มักควายแคะมักควายมีใบมีหลอด
แม่ลูกครับ ครับผม
น้ำเสื้อดีๆสายควายไทยควายใหญ่
ครับ
พิกัดบ้านยังก่อนหัวหน้า
บ้านวังใหม่อำเภอโขงเจียมครับ
เอาโทรหาเพิ่นแล้วก็ไปหาเพิ่นนะครับถ้ามัก
ครับผม
เยี่ยมยามคอกคนได้ ควายงามควายใหญ่มีหลาย มื้อนี้เอามาโชว์ตัวหนึ่ง
ครับ
เอามาโชว์เป็นบ่นี่
เอามาโชว์ครับมัน
เขาไหมขอไหม
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับนี่แหละครับบรรยากาศตลาดควายวารินในวันพุธนะครับกับบ่ค่อยคึกคืนปานใดนะครับควายกับพ่อประมาณ คนซื้อคนขายกับพ่อประมาณนะครับบรรยากาศ ขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแห้งเด้อนะครับพี่น้องพอกันใหม่วันอาทิตย์นะครับสำหรับตลาดนัดโคกระบือวารินนะครับ บรรยากาศดีดีมื้อนี้ก็ได้ ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แตะนะครับขายแล้วว่าสันควาย แบ่งพันบ่มีเอาไป20 บาทโอ้ยให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแห้งเด้อพ่อใหญ่แตะ